สักคำให้ลึกซึ้ง สวัสดีครับได้อะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอแค่รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ สวัสดีนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะความกลมๆบนโลกหรือเปล่าเราถึงได้มาเจอ โอ้โอ้โอ้หรืออาจจะเป็นเพราะพรหมลิขิตขีดไว้และเออเราถึงพบกัน เฮ้ หรืออาจจะเป็นเพราะเรานั้นเคยเป็นคู่เสมอเป็นเนื้อคู่กัน โอ้โอ้หรืออาจจะเป็นเพราะความบังเอิญอย่างเดียวเท่านั้นก็ว่ากันไป พูดแค่จะหาความจริง หาอะไรแอบอิงวุ่นวายสิ่งเดียวที่ฉันจะบอกไป ฉันเป็นสุขใจ ได้รักเธอ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอแค่รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากเลยครับ ก็อาจจะเป็นเพราะวันเวลามันช่างเป็นใจดาวก็สวยดี โอ้ หรืออาจจะเป็นเพราะความเข้าใจกดดันให้มีกันและกัน บอกเลยไม่รู้จริงๆรักมันมีเหตุผลของมันสิ่งเดียวที่ฉันจะบอกใจ ฉันเป็นสุขใจ ได้รักเธอ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอแค่รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ จะต้องไปแค่อะไรทำไมเธอคำที่ลึกซึ้งสรุปคำเดียวก็คือแค่ฉันรักเธอไม่ว่าจะมีใครคนไหนที่สวยและเลิศเลอแต่ถ้าไม่ใช่เธอไม่ได้ใจ แต่ฉันก็รักเธอทั้งหัวใจ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีชาวจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับวันนี้ก็ผมเป็นตัวแทนจากสถานีโทรทัศน์ช่องวันนะครับก็พูดง่ายๆเลยนะครับผมขอแนะนำตัวก่อนเลยด้วยกันผมชื่ออ้น เดอะสตาร์เก้านะครับใครที่ยังไม่เคยรู้จักผมนะฮะก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับและวันนี้ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้นะฮะ สำหรับในงานวันนี้นะครับก็ ยินดีนะครับที่เป็นส่วนหนึ่ง ได้มามอบความสุขให้กับทุกๆคนที่นี่นะครับวันนี้ก็มีศิลปินหลายท่านเลยนะครับที่จะมามอบความสุขให้กับทุกคนที่นี่นะครับก็มีพี่แกรนนะฮะพี่แกรนเดอะสตาร์นะครับแล้วก็ คุณเชอร์เบลจากละครชื่อดังของช่องวันนะครับก็ตอนนี้กำลัง on air อยู่นะครับละครมีชื่อว่าสื่อริษยานั่นเองนะครับทุกวันจันทร์อังคารนั่นเองครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะโอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ ทาน อาหารอร่อยไหมครับที่นี่ โอ้ไม่มีใครตอบเลยครับผมตอบผมก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับนะทางนี้ครับอาหารอร่อยไหมครับพี่กี้ครับ อร่อยใช่ไหมครับกินหรือยังครับ ผมไปกินด้วยได้ไหมอ่ะ นะฮะข้างหลังเป็นยังไงบ้างครับโอ้โหสาวๆนะฮะสวัสดีจ้าบ๊ายบายโอ้โหสาวสวยจริงด้วยมีมงกุฎด้วยมองเห็นมงกุฎไม่ได้เลยนะครับผมเนี่ยโอ้โห อยากจะลงไปหาเลยนะฮะ เอาละครับผมมีหนึ่งเพลงนะฮะมาฝากทุกคนที่นี่นะครับไปฟังกันเลยดีกว่าครับ เพลงนี้มีชื่อว่าคนมันรักครับผม ใครร้องได้ช่วยผมร้องด้วยนะฮะ เพลงนี้เป็นของพี่ไอซ์ ศรัณยูนั่นเองนะครับ นานมาแล้วนะเพลงนี้ จ้า ร้องได้หรือเปล่าครับน้องๆทุกคน เธอไม่รักฉันก็รู้เธอไม่รักฉันก็รู้แต่เธอรู้ฉันมันรักเธอมาตั้งนาน เธอจะคิดฉันก็คิดว่าเธอคนนี้ใช่ได้ไหมเข้ากันได้ยากเท่าไหร่ เธอจะร้อนฉันก็รักจะเย็นเป็นหนาวฉันก็รักเธอจะรักฉันจะรักเธอไว้ที่ใจ ถ้าเธอหนีฉันจะตามจะดำลงน้ำข้ามไปไหนจะไปก็เห็นเลยเธอ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวที่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็ อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเปิดใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามได้ไหมเปิดใจได้ไหมคนดี ถ้าไม่รักคงไม่ลืมตัวเธออย่าทิ้งผมเลยนะเธอชนะฉันอยู่แล้วหมดทั้งหัวใจ ถ้าเธอบอกฉันจะบอกที่ยอมหมดใจให้วันไหนเธอไปก็แค่เลยเธอ ใครที่ยังไหวนะฮะลุกขึ้นมาเต้นหน่อยก็ได้นะครับผมเช่เฮ้ข้างหลังว่าไงครับ อิ่มแล้วนะฮะลุกมาฝึกแข่งกันได้นะครับผมทางนี้ว่าไงสาวๆข้างหลังว่าไงครับเฮ้เฮ้ คนมันรอเธอมาตั้งนานแค่เดียวก็อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันก็รักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลย นะเธอแค่อยากให้เธอเปิดใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี คนมันรอเธอมาตั้งนานแค่เดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันก็รักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของเธอ ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเปิดใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามได้ไหมเปิดใจได้ไหมคนดี ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะฮะขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะฮะหน้าตาหล่อเหลากันทุกคนเลยนะครับวันนี้นะโอ้โหถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ยผมตายเลยนะครับจริงๆบอกเลยนะครับว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมร้องเพลงแล้วมีแดนเซอร์ด้วยนะครับตกใจมากจริงเลยนะฮะจริงๆไม่ได้ซ้อมกับเขาเลยงงมากๆนะครับฮะมีแดนเซอร์ด้วยนะครับเอาเลยครับความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับยังมีพี่สาวผมอีกหนึ่งคนนะฮะที่จะขึ้นมาโชว์เซ็กซี่กันบนนี้ขึ้นมาเต้นให้กับพี่ๆได้ดูกันนะครับ พร้อมจะชมพี่แกรนกันหรือยังครับ เอาละก็ มอบเวทีนี้กับพี่แกรนด้วยนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้ผมพี่แกรนด้วยครับ ขอบคุณครับ